อ่ะเอาใหม่นะ ข้อเนี้ยมันบอกว่าวัตถุ A กับ B ใช่ไหม A กับ B อยู่ห่างกันเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร แล้วมันก็จะมาชนกันถูกปะสมมติชนกันตรงนี้ก็ได้อะ ทั้งคู่อะมาชนกันตรงนี้เลยปุ๊บอ่ะโอเคนะ แล้วเขาบอกว่า A เนี่ยเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งครับ อันนี้คืออย่างที่บอกไปว่า keyword คำใบ้คือ A จากจุดหยุดนิ่ง แสดงว่า ความเร็วต้นของ A จะเป็นศูนย์ เออ จากนั้นครับ A อ่าความเร่งของ A เนี่ยจะเป็นสามเพราะโจทย์บอกว่าความเร่งคงที่ครับเป็นสามเมตรต่อวินาที ถัดมา B ตรงนี้แก้โจทย์หน่อยนะ วัตถุ B เคลื่อนที่ด้วยความเร็วนะ ความเร็วคงที่ครับหกเมตรต่อวินาที หมายความว่า U ของ B เนี่ยคือหกเมตร ต่อวินาที เออ เขาบอกว่าจงหาว่าวัตถุทั้งสองจะเคลื่อนที่ไปได้นานเท่าไหร่จึงจะชนกันและชนกันที่ตำแหน่งใด เอาอย่างนี้ก่อนครับ โจทย์เวลาวัตถุมันจะมาชนกันเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้บอกว่า B ออกหลัง A A ออกก่อน B อย่างเงี้ย หมายความว่า A กับ B เนี่ย ออกพร้อมกัน ออกพร้อมกันนะ ต่อให้ความเร็วหรืออะไรพวกนี้มันจะไม่เท่ากันก็ตาม แต่คือมันออกตัวพร้อมกันเลย อ่ะ เราก็ต้องมาแยกคิดครับ มาแยกคิดดู A ก่อน คือข้อนี้เราต้องหา หาว่า เมื่อไหร่จะชนกันใช่ปะ อ่ะเดี๋ยวก่อนลืมบอกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันออกพร้อมกันนะครับ มันหมายความว่า T ที่วัตถุ วัตถุทั้งสองใช้ครับ เท่ากันเลย เพราะมันออกพร้อมกันน่ะ เออ เพราะมันออกพร้อมกันน่ะ หมายความว่าระยะเวลาที่วัตถุทั้งสองใช้มันจะเท่ากันเป๊ะๆเลย หมายความว่าเราก็ต้องแก้สมการครับ อย่างเราก็ต้องมีสองวัตถุถูกปะล่ะวัตถุ A กับวัตถุ B เอาวัตถุ A ก่อนก็ได้อะ วัตถุ A ครับ U เป็นศูนย์ A เป็นสาม ทันใช่ไหม ทันใช่ทันใช่ อ่ะ ยังไม่จบครับ ถ้าอย่างงี้ปุ๊บเราจะเริ่มงงแล้ว เฮ้ย แล้วยังไงต่ออ่ะ เอาอย่างนี้ก่อน เราสมมติเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง จาก A ไปตรงเนี้ยครับ ไปตรงที่มันชนกันเนี่ย ให้เป็นระยะทาง D หน่วย แล้วจากตรงเนี้ยไประยะทางที่มันชนกับ B มันจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบลบ D ทันไหม คืออย่างเช่นแบบข้อเนี้ยสมมติว่า วัตถุ A กับวัตถุ B สมมุติเฉยๆนะ วัตถุ A กับวัตถุ B มันอยู่ห่างกันหนึ่งร้อยเมตร ถ้า A ถ้าเราบอกว่า A ขยับมา A เคลื่อนที่มาสามสิบเมตร แล้วชนอย่างเงี้ย หมายความว่า B ก็ต้องเคลื่อนที่มาเจ็ดสิบเมตรถูกปะ คือเอาง่ายๆคือระยะทางครับ ที่มันเคลื่อนที่มาชนกันเนี่ย มันจะต้องบวกกันได้หนึ่งร้อยห้าสิบไง เออ ลองพิจารณาดูดีๆ จากนั้นครับเราก็บอกว่า อ่ะ เราจะหาอะไรกันก่อนดี สังเกตนะว่า ถ้าเราไปดูทุกสูตรนะครับ การหา S น่ะ มันมีอะไร s เท่ากับ v คูณ t ใช่ปะ s ต้องมี a มีนั่นมีนี่เต็มไปหมดเลย แต่ว่าข้อนี้เราต้องหาเวลาด้วย ฉะนั้นเราก็ต้องไปดูสูตรที่เราต้องหาระยะทางครับ แล้วก็มีเวลาด้วยเนาะ แต่ข้อนี้ครับ ที่วัตถุ A เนี่ย A เคลื่อนที่มา d เมตร d เมตรนะ d dog เมตรเนี่ย แล้วมันชน เราก็เปลี่ยน s ครับ ให้กลายเป็น d ก็ได้ u เป็นศูนย์ครับ คูณกับ t บวกกับ a คือสามครับ t กำลังสอง เรา แล้วก็ เอ่อ เรียกว่าหนึ่งส่วนสอง พูดผิด เออ ut บวกหนึ่งส่วนสองนะ at กำลังสอง โอเค d ของเราครับ มันจะกลายเป็นสามส่วนสอง t กำลังสอง เห็นปะ อันนี้คือสมการที่อยู่ของ A ครับ ถัดมาของ B ล่ะ คิดไง ของ B เนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่า B ก็เหมือนเหมือนกันเลย ในเมื่อเราบอกว่า S ของเราครับ เท่ากับ ut บวกกับหนึ่งส่วนสอง at กำลังสอง แต่ด้วยความที่ว่าวัตถุ B ครับ มันเคลื่อนที่มาชนเนี่ย มันใช้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบลบ d ครับ อืม คือเราต้องหาตัว t ก่อนไง ฉะนั้นเราต้องหาสูตรที่มันมีตัว t ทั้งสองข้าง ทั้งสอง ทั้งสองวัตถุครับ ทั้ง A ทั้ง B เลย u คือหกครับ เพราะความเร็วมันคงที่ u คือ หก t บวกกับหนึ่งส่วนสองครับ ถ้าเกิดความเร็วคงที่ความเร่งเป็นเท่าไหร่นะ จะเป็นศูนย์ เออ ก็เนี้ยจะเป็นศูนย์ไปเลย มันจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ d ครับ เออ แป๊บหนึ่งนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบอะไร ลบ d เท่ากับ หก t เฉยๆ เป็นสมการที่สองครับ เราก็บอกว่า จับสมการหนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ จะจับให้มันเท่ากันยังไงดี ย้ายข้างดีหน่อยจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบครับ ลบ หก t เท่ากับตัว d dog จับ d มาเท่ากันครับ เห็นปะ ฝั่งซ้าย d เป็นเท่าไหร่นะ ฝั่งซ้าย d เป็นสามส่วนสอง t ฝั่งขวา d เป็นเท่าไหร่ ฝั่งขวา d เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ โอเค อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวย่อให้ อ่ะ แคปได้ แคปได้ แคปไปดูก่อนได้ อ่ะ ปุ๊บ อ่ะ จากนั้นครับ เราก็บอกว่า นี่นะ สมการหนึ่งเท่ากับสมการสองครับ ถ้าโจทย์ชนกันหลักๆมันจะคิดประมาณอย่างนี้เลย มันจะโดนแบบฟิกวิธีการคิดว่าจะไม่หนีไปจากนี้ละ สามส่วนสอง t กำลังสองครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบ หก t พี่ก็จะบอกว่าพี่จะเอาสองคูณตลอดครับ พี่จะเอาสองคูณตลอด จะกลายเป็น สาม t กำลังสองครับ เท่ากับ สามร้อย ลบกับ สิบสอง t ครับ เราก็ย้ายข้างมาเนาะ บวกกับ สิบสอง t เท่า อ่า ลบกับ สามร้อย ครับ เท่ากับ ศูนย์ อ่า เราเอาสามหารตลอดได้ มันจะเหลือเป็นอะไร t กำลังสองบวกกับ สี่ t ครับ ลบกับหนึ่งร้อยใช่ไหม เอาสามหารตลอดนะ เพราะตอนแรกเราคูณสองเข้าไปแล้วก็เอาสามหารตลอดเนาะ อ่ะ แยกสองวงเล็บครับ จริงๆมันแยกไม่ได้เราต้องไปแก้สมการน่ะ ใช้ อ่า ประมาณแบบ ใช้อะไรนะ ไอตัวเนี้ยจำได้ปะ x เท่ากับอะไรนะ เวลาเราหา x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ ใช่ปะเอาตรงนี้ไปแทนนะครับ ตรงนี้มันจะ a คือเลขตรงนี้ อันนี้คือ b ครับ อันนี้คือ c เราจะได้ตัว t ออกมาเนี่ยประมาณ แปดจุดสอง แล้วเราก็เอาตัวนี้ครับ แล้วเราก็เอาตัวเนี้ยไปแทน ในสมการที่หนึ่ง จะได้คำตอบออกมา จะได้ว่าระยะทางที่วัตถุ A เนี่ยเคลื่อนที่ไปชนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ประมาณนี้แหละจะมีเศษส่วนนิดๆก็ประมาณนี้ อ่ะลองดูก่อน ไม่เข้าใจตรงไหนถามพี่ได้ เดี๋ยวพี่ตอบให้